สวัสดีครับพี่น้องครับ ก็หลังจากที่ บ่าวบ่ยานะครับ ได้เฮ็ดแล้วนะครับ เมนู คั่วไข่ นะครับใส่ดักแด้นะครับ สิมาลองชิมเบิ่งนะครับ กับข้าวสวยนะครับ ที่หุงไว้แต่เมื่อคืนนี้นะครับข้าวสวยก็ได้ จริงๆก็คันกินกับ <coughs> ข้าวเหนียวก็สิแซ่บกว่านี้นะครับ แซ่บกว่านี้ ลองชิมเบิ่งครับ จริงต้องเอิ้นว่าคั่วดักแด้ใส่ไข่นะครับ <laughs> แซ่บครับ <coughs> รสชาติก็สิมี มันๆนะครับ มันๆกับเค็มจักหน่อยเค็มจากน้ำปลาร้านะครับ เค็มจากน้ำปลาร้าแล้วก็ มีความมันของไข่นะครับ แล้วก็เวลาเคี้ยวไปก็จะมีกรุบๆของผักนะครับ ในเสียงกรุบๆของผักนะครับ ถือว่าแซ่บนะครับ ลองกิน ใส่กับข้าวเบิ่งนะครับ แล้วแต่ มุมมองของคนนะครับบางคนก็บอกว่าเป็น เมนูพิสดารนะครับ ที่บอก สำหรับคนที่เพิ่นบ่กินดักแด้นะครับ ที่บอกว่าเป็นเมนูพิสดารนะครับ สำหรับ บางอย่างนี่กินมาแต่ไหนนะครับ แต่น้อยๆยายนะครับยายขวัญเพิ่นก็เลี้ยงดักแด้ เพิ่นสาวหลอกแล้วเพิ่นก็ ขัวดักแด้มาให้กินนะครับยายขวัญนะครับ เป็นน้องของยายยายของบ่าวหมอยานะครับ บ่าวหมอยาเอิ้นเพิ่นยายคือกันนะครับ แม่ยายขวัญนะครับ บ้านเอิ้น <coughs> นี่เพิ่นก็เสียไปแล้วนะครับเสียไปโดนแล้ว บ่มีไผ เฮ็ดดักแด้แล้วนะครับอยู่บ้านบ่มีไผสาวไหมแล้วนะครับ ดักแด้นี่บ่าวหมอยาก็ได้มาจาก ตลาดเจริญศรีเด้อครับเด้อ ว่างๆก็แวะไปหา ซื้อกันได้ไปหาเบิ่งกันได้นะครับ ดักแด้ <coughs> บัดนี้ครับ ราคา50 บาทครับดักแด้ก็ถือว่าบ่แพงนะครับ ว่ากว่าเพิ่นสิเลี้ยงเป็นตัวดักแด้เนาะครับเนาะ เป็นตัว มันตัวไหม เข้าฟักเป็นดักแด้ครับก่อนที่สิเป็น ตัวไหมตัวไหมที่สิบ่คือผีเสื้อนะครับ บ่าวหมอยาเคยเห็นอยู่นะครับ ที่ว่ายายขวัญเพิ่นเลี้ยงนะครับ ตัวไหมมันจะเป็นตัวขาวๆน้อยๆ สิบ่ตัวใหญ่คือผีเสื้อนะครับ เวลามันฟักออกมา เวลา เพิ่นสิเพาะเอาตัวหนอนมันก็ เพิ่นสิให้มันจับคู่นะครับจับคู่ เห็นยายเพิ่นใส่ถ้วยนะครับถ้วยเล็กๆครอบไว้ในกระด้งนะครับในกระด้งมีผ้า มันจับคู่แล้วมันสิไข่ใส่ผ้านะครับ พอไข่ใส่ผ้า ระยะเวลาหนึ่งบ่แน่ใจว่าจักมื้อนะครับมันก็สิ ฟักออกมาเป็นตัวหนอนตัวหนอนน้อยๆครับตัวหนอนใบม่อนนะครับน้อยๆตัวขาวๆน้อยๆนะครับ พอมันเป็นหนอนแล้ว ยายมันก็สิ หั่นใบม่อนเป็นซอยเป็นแผ่น เส้นๆนะครับเป็นเส้นๆคล้ายๆ เส้นยาสูบเนาะ ซอยบางๆเป็นเส้นแล้วก็ โปรยให้มันนะครับ โปรยใส่ให้มันพอ มันกินมันก็สิใหญ่ ใหญ่เป็นหนอนตัวสีขาวๆยาวๆ พอมันโต เต็มวัยนะครับ จากตัวสีขาวๆยาวๆมันจะเป็นตัวอ้วนมันก็เป็นสีเหลืองๆเข้มๆนะครับ สีเหลืองเข้มๆเข้ม แล้วมันก็สิ จากนั้นยายมันก็สิ เริ่มเอาไปใส่ในกระด้งที่เป็นช่องๆนะครับเป็นช่องๆเป็นคล้ายๆอูมันช่องๆมันก็จะชักใยครับชักใยกลายเป็นฝักไหม สีเหลืองๆนะครับ ส่วน ใยไหมนี่บางตัวก็เป็นสีขาวบางตัวก็เป็นสีเหลืองเข้มเลยครับ ก็ บ่แน่ใจอาจจะเป็นตามสายพันธุ์หรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของบ่จักนะครับแต่ว่า อยู่ในชุดไข่แม่เดียวกันนะครับ ฝักไหมนี่สีบ่คือกันนะครับสีเหลืองเข้มแน่สีขาวแน่ก็มีนะครับ นะครับ หลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็เก็บฝักไหมนะครับ ฝักไหม มาต้มใส่หม้อน้ำร้อนแม่นบ่ครับ มันก็จะมี เครื่องสาวไหมครับเป็นไม้ตะแกรงจุ่มๆๆให้มันติดใยไหมแล้วก็ รูดๆๆขึ้นมามันจะร่วมกันเป็นเหมือนเครื่องจักรครับเครื่องจักร ร่วมกัน เดี๋ยวถ้ามีภาพเดี๋ยวบางบรรยายจะใส่ในคลิปให้นะครับใส่ในคลิปวิดีโอ มันจะร่วม กันเป็นเส้นเป็นเส้นมาเพื่อก็จะดึง เป็นเส้นนะครับดึงเป็นเส้นมาไว้ร่วมกันก่อนเป็นก้อใหญ่ๆก่อน นะครับเป็นเส้นมันก็จะเป็นเส้นสีเหลืองเข้มจักหน่อยว่ามันร่วมกันเนาะครับร่วมกัน นั่นล่ะไอ ตัวหนอนในฝักหรือตัวดักแด้ในฝักนะครับที่เหลือมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบที่เรากินนี่แหละนะครับ นี่ จริงๆแล้วมันก็จะไม่ได้ออกมาเป็นตัวแบบนี้เลยนะครับมันก็จะมี ใยหุ้มบางๆเขาต้องฉีกออกก่อนนะครับ ฉีกออกหรือว่าตัด แล้วก็เอาตัวดักแด้นี่ออกมาจั่งได้กินนะครับ มันเพราะฉะนั้น ดักแด้ที่เอามาเฮ็ดนี่รับรองว่าสุกแล้วนะครับนะปรุงสุกแล้วนะครับ เพราะว่า มันสุกจากขั้นตอนการสาวหลอกหรือว่าสาวไหมแล้ว แล้วก็มาคั่วอีกเทื่อนึงนะครับมาคั่ว นะครับ ไอ้ที่บ่อยากไปซื้อมานี่คือเพิ่นคั่วแล้วนะครับปรุงรสแน่แล้วนะครับมีความเค็มแล้วมีน้ำปลาแล้ว มันจะเห็นว่าตอนที่ว่าบ่อยากคั่ว ดักแด้ใส่ไข่นี่สิใส่แค่น้ำปลาร้าอย่างเดียว สิบ่ใส่น้ำปลาสิบ่ใส่เกลือนะครับเพราะว่าย้านมันเค็มนะครับเพราะว่าเพิ่นมีน้ำปลาใส่มาแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ จากที่เส้นไหมใหญ่ๆแม่นบ่ครับเพิ่น ก็ใส่ม้วนใหญ่ๆแล้วม้วนใหญ่ๆ <coughs> เพิ่นก็จะเอามา ทำการย้อมสีเนาะครับเนาะแล้วก็ เอามา ใส่เป็นก้อด้ายน้อยๆเป็นสีแยกเป็นสีต่างๆแล้วก็จั่งเอามาใส่ ตำหูกนะครับเครื่องตำหูกหรือว่ากีนะครับบ้านบ่าวบ่อยากเอิ้นว่ากีตำผ้าซิ่นผ้าไหมนี่ล่ะนะครับกีนี่ก็สามารถตำได้ทั้งผ้าไหมทอได้ทั้งผ้าไหมได้ทั้งผ้าฝ้าย ได้ทั้งผ้าย้อมครามนะครับ เดี๋ยวสิขึ้นรูปให้เบิ่งนะครับลักษณะของกีสมัยเก่านะครับจะเป็นภูมิปัญญานะครับหรือว่าเครื่องจักรย่อยๆนะครับ เป็นเครื่องจักรขนาดเล็ก ในครัวเรือนสมัยเก่านะครับจริงๆแล้วกันน่าที่จะเป็นวัฒนธรรมนะครับของคนอีสานสมัยเก่านะครับ อาจจะให้เป็นเรื่องเล่าอยู่นะครับนะ เรื่องเล่าของ การผลิตเครื่องนุ่งห่มแม่นบ่ครับเครื่องนุ่งห่มการทอผ้า นะครับ อันนี้ก็ บ่าวบุญญาก็กินไปนำเว้าให้ฟังไปนำนะครับเกี่ยวกับ ที่มาที่ไปของดักแด้ โอเคครับผมก็คือสิ <coughs> ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ นี่ก็ยังบ่เบิดดอกครับ มันหลายนะครับ กินบ่เบิด เดี๋ยวบ่าวมายาสิฟ้าวไปเฮ็ดงานนะครับ มื้อนี้เข้างาน <coughs> สวยจักหน่อยนะครับ 10 โมงครับ ข้าวก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ <coughs> สุดท้ายนี้นะครับ บ่าวมายาก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์นะครับ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวมายาในการเฮ็ดคลิปนะครับ บ่าวมายาก็เกิดไอเดียนะครับ ไอเดียก็คือน่าจะเป็นการเฮ็ดคลิปเฮ็ดอาหารนะครับ แล้วก็กินให้เบิ่งนี่ล่ะนะครับ แล้วก็อาจสิเว้าเรื่องราวของอาหารนะครับ ที่บ่าวมายารับรู้นะครับเนาะ ที่คุณยายนะครับ คุณยาย พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเคยพาเฮ็ดหรือว่าเว้าให้ฟังนะครับ อาจสิเว้าไปนำ คิดไปนำ ก็สิเป็นการเฮ็ดคลิปในลักษณะนี้นะครับเนาะ ในคลิปต่อไปสิเป็นคลิปอิหยังก็จั่งถ้าติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวมายาต้องขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนนะครับเด้อ บ่าวมายาก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ